สวัสดีครับ สวัสดีสหายทุกคนนะครับ แล้วก็ FC จานัน นะครับ สวัสดีคู่ใหญ่นะครับศึก ชิงชนะเลิศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าถ้วยใหญ่ที่สุด ของยุโรปนะครับ ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับสองยักษ์ใหญ่มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ภายใต้การกุมทีมของเป๊ป กาดิโอล่านะครับที่ตามหาแชมป์ ยุโรปแชมป์แรกให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหรือว่าเรือใบสีฟ้า นะครับ เจอกับเชลซีนะครับ ของซูเคิลนะครับที่มารับงานต่อนะครับแล้วก็ทำทีมเข้าชิง2ปีติดต่อกันนะครับปีที่แล้วเป็นทางฝั่งปารีสนะครับแต่ก็พ่าย นะครับไม่ได้แชมป์ไปพ่ายต่อบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับปีนี้มาอยู่กับเชลซีนะครับซูเคิลก็พาทีม นะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้เกร็ดที่น่าสนใจนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ชื่อชั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้นี่ ผมว่าน่าจะสูสี นะครับ ถ้าถามว่าวินาทีนี้ ควรจะยกให้ใครเป็นเบอร์หนึ่งผมยกให้กับซิตี้ โดยที่ไม่ต้องคิดถึงหรือว่าอะไรทั้งสิ้น นะครับครบเครื่องทุกอย่างนักเตะทุกอย่างครบหมด นะครับเชลซีก็ภายใต้ซูเคิลก็ทำทีมดีมาเรื่อยๆนะครับภายใต้การทีมของซูเคิลนี่ก็ต้องบอกว่าดีนะครับและก็ได้ตั๋วยุโรปนะครับต่อให้ไม่ได้แชมป์ก็ไป UCL ปีหน้าแน่นอนนะครับสำหรับเชลซีนะครับ เรื่องราคานะครับวันนี้ไม่แปลกใจครับเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอบครึ่งลูก-10ผมว่าราคากลาง นะครับซิตี้เหนือกว่าอยู่แล้วขุมกำลัง นะครับ เจอกันมานะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยปรากฏว่า เลกแรกนะครับในบ้านเชลซีแมนซิตี้แพ้นะครับ1-3นะครับ แล้วก็กลับมาเจอในบ้านซิตี้นะครับ ล่าสุดเมื่อเดือน5ทับวันที่9เดือน5นะครับ2021นะครับปรากฏว่าซิตี้แพ้ต่อเชลซีคาบ้านไป1-2นะครับแต่ FA ครับนะครับ FA ครับเจอกันรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าเป็นทางฝั่งรอบรองหรือ น่าจะเป็น รอบรองไหม ใช่ไหม FA ครับนัดชิงดิใช่ไหม รอบรองนะครับที่ปรากฏว่าเป็นทางเชลซีชนะไป1-0นะครับแล้วก็เข้าไปชิง นะครับเชลซีเข้าไปชิงกับทางเลสเตอร์ปรากฏว่าเลสเตอร์ก็ ชูถ้วยแชมป์นะครับเชลซีก็อกหักไปนะครับผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับ นะครับไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะครับ คือหน้าช่องทางที่เราจะรู้กันละความสูสีความอะไรกันเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ความเป็นไปได้นะครับ เชลซีเคยได้แชมป์นี้เมื่อปี 2012 นะครับเลขค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับปีนี้ 2021 นะครับเชลซีได้แชมป์แรกในถ้วยเนี้ยนะครับปี 2012 นะครับเป็นทางโบอาร์ตโดนไล่ออกแล้วก็เป็นมัตติโอใช่ไหมถ้าจ๋าจำไม่ผิด นะครับเข้ามาคุมทีมแทนนะครับปรากฏว่าพาทีมเข้าชิงแล้วก็ได้แชมป์เป็นแชมป์แรกประวัติศาสตร์สโมสรของทางเชลซีเลยนะครับส่วนซิตี้ไม่เคยเข้าชิง นะครับไม่เคยเข้าชิงถ้วยนี้หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ปีนี้เป็นปีแรกของทางซิตี้ที่เข้าชิง นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าความโหยหาของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหรือว่าแมนซิตี้ความสำเร็จเขาประสบความสำเร็จมามากมายแล้วครับสิ่งที่เขาโหยหามากที่สุดคือถ้วยนี้ครับ ถ้วยยุโรปถ้วยนี้สิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าโหยหา นะครับฝั่งซูเคิลก็พิสูจน์อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าปีที่แล้ว ผม ทำทีมมาดีแล้วแต่ผมยังดีไม่พอปีนี้มาแก้ตัวอีกหนึ่งที ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าคนไทยเล่นคู่เนี้ย ค่อนข้างที่จะออกได้หลายหน้า นะครับแต่ที่ผมมองไว้มีอยู่2หน้าหลักๆผมว่า ซิตี้ ที่จะชนะเนี่ยผมมองไปในมุมของทาง นักแทงแล้วกัน นะครับผมใช้ว่าคำว่าผมนักแทงเลย นักแทงบอลคนหนึ่งเลยนะครับ ผมจะบอกยังไงดีว่าซิตี้เนี่ย จะมาในรูปแบบไหน คือ ถ้าดูเรื่องราคานะครับซิตี้เปิดมาอย่างนี้ให้ซิตี้นะครับ แล้วก็คู่นี้จะไม่มีการยิงกันระเบิดระเบ้อให้เห็นแน่นอนนะครับในมุมของผม ผมว่าคู่นี้วัดกันแค่ลูกเดียว ลูกเดียวสามารถปิดเกมได้เลยครับสำหรับถ้วยใหญ่แบบนี้ไม่มีการมา 3-1 2-0 ผมมองว่ายากนะครับ ถ้าในเวลาเนี่ยผมมองอย่างนี้2 ช้อย ในเวลานะครับ ช้อยแรกผมให้ปรับ 75% ผมให้ซิตี้เฉือนชนะ 1-0 ในเวลา 90 นาที นะครับ 75% นะทุกคนจดไว้เลยนะครับ choice ที่ 2 ผมให้เสมอในเวลา 1-1 ในเวลา 90 นาทีเนี่ยผมให้เสมอ 1-1 35% คู่นี้ จะไม่ยิงเกิน 3 เม็ดแน่นอนผมมั่นใจนะครับผมมั่นใจ นะครับเพราะมันเป็นเกมที่รัดกุมทั้งคู่มันไม่มีโอกาสแก้ตัวไม่มีอะไรแล้วเชลซีกับเป๊ป ซูเคิลกับเป๊ปได้ลองกันมาแล้วใน FA คัพนะครับในลีกก็ได้ลองกันมาแล้วน่าจะพอรู้ทางรู้อะไรกัน นะครับ ไอ้ตรงนี้ผมบอกแล้วว่าผมให้ซิตี้ 75% อีก 35% ผมให้เสมอ นะครับผมให้เสมอ นะครับอันนี้ มาดูที่ตัวผู้เล่นนะครับอันนี้เป็นของทางฮูสกอร์ แบบการันตีแบบ 100% ตัวเจ็บเนี่ย ของทาง เชลซีผมกังวลใจนิดหน่อยเอ็นโกโลกองเต้กับเมนดี้ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเอ็นโกโลกองเต้ก็น่าจะเช็คความฟิตแล้วก็ลงสนามได้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เอาเรามาดูฝั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับเรามาดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดไปอีกเมืองนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด ผมอยากเปิดหลายๆเว็บหลายๆสำนัก นะครับมันจะได้วิเคราะห์กันแบบ ถึงเนื้อกันก่อนนะครับหลายๆสำนัก โอเคเดี๋ยว เรา โอเคครับมาพร้อมนะครับทุกคน ทางฝั่งซิตี้เนี่ยผมว่าเล่นในระบบ 4-3-3 นะครับ เอเดซอนนะครับแล้วก็ใช้คายวอลเกอร์สโตน นะครับรูเบนดีอาร์สนะครับแล้วก็ซิเซงโก นะครับอันนี้จะเป็นแผง back four นะครับของทางซิตี้นะครับ ส่วนกองกลางนะครับผมว่าเป๊ปกาดิโอล่าน่าจะยังใช้กุนโดกันนะครับโรดี้แล้วก็ซิลวา นะครับที่ต้องบอกว่ากำลังลงตัวเลยนะครับ ส่วน ศูนย์หน้าวันนี้ผมว่าจะไม่มีเป็น for now นะครับไม่มีการใช้เป็นศูนย์หน้านะครับผมว่าน่าจะใช้ทาง ริชาร์ดมาเลสแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็ตัวตรงกลางจะใช้เควินเดอะบอยนะครับวันนี้ผมว่าอาเกโลแล้วก็ทางฝั่ง พวก อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มันเป็นกองหน้าชาวบราซิลผมขออภัยด้วยละกันตรงนี้นะครับส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับเป็นทางเมนดี้นะครับ เซซ่าอักูเอต้าและก็เดียโก้ซิลวานะครับอันโตนิโอลูริเกอร์ นะครับ3ตัวนี้นะครับเป็น3ตัวลุกเป็น3ตัวรับนะครับส่วน กองกลางนะครับวันนี้ผมว่าน่าจะใช้4ตัวเป็นเจมส์ลิสเจมส์นะครับจอร์จินโญ่แล้วก็กองเต้แล้วก็ชิดเวล นะครับส่วน3ตัวรุกวันนี้ผมว่าน่าจะใช้อาคิมซีเยสนะครับเป็นแนวสวนกลับนะครับแล้วก็ทาง เมสันเมาส์นะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้ผมมองว่าเป็นติโมเวลเนอร์นะครับ คู่นี้ผมอย่างที่ผมบอกครับว่ามันค่อนข้างที่จะสูสีเพราะหนึ่งมันเป็นบอลที่รู้ทางกัน นะครับมันเป็นบอลที่รู้ทางกันถ้าเราตัดเรื่องแฮนดิแคปไปนะครับมันเป็นบอลที่รู้ทางกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับแล้วผมฟันธงไปแล้วนะครับผมให้ซิตี้ชนะในเวลา 1-0 เนี่ย 75% นะครับ choice ที่2นะครับผมให้เสมอกันในเวลา90นาที นะครับ 1-1 35% นะครับถ้าถามว่าเรื่องดวลจุดโทษนะครับถ้าต่อไปถึงเวลาแล้วดวลจุดโทษผมให้เชลซี ผมว่าเชลซี มันผมรู้สึกว่าปีนี้ อะไรมันไม่สามารถเป็นใจให้ซิตี้ได้หมดทุกอย่าง นะครับมันไม่สามารถเป็นใจให้ซิตี้ได้หมดทุกอย่างปีนี้ ผมว่าถ้ายื้อไปถึงยิงจุดโทษผมให้เชลซีนะครับผมไม่ได้เกลียดซิตี้นะแต่ผมมองภาพโดยรวมแล้วก็สื่อเมืองนอกเขาก็ เล่นกันประมาณนี้เลยใส่กันประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับฟังคลิปนี้ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน นะครับ ผมจ่านันนะครับก็ขอให้คืนนี้เดี๋ยวเราตื่นมาดูบอลกันนะครับถ้ามีเวลาว่างๆผมอาจจะไลฟ์สดไปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ